เหรอ อย่าลืมหว่านแหมาให้หนูสู่กินด้วยนะ
เออ
ไปหวานที่พาฝรั่งไปหวานที่แม่อาหารมันโอ้หวานได้วัน
ผักเผือกพริกเผือกเอามาให้หมด
เผือกพริก
มีหยังเอามาเบิด
มะเขือมะแข้งอ่ะ ก็เอามาด้วยนะ
เออมาแข่ง มาแข่ง แต่เรารู้จักว่ามาแข่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์กับอ่าผู้คนติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะกิน
มักแข็งคืออะไรครับ
เขาถามพี่
มาแข่งอะไร
มาแข้งมาแข้ง
ไม่รู้อะไรมาแข็งมาแข็งนะ มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ
ดูหน้าพี่นีจะตอบได้ไหม
แข่งมาแข่งคือขานี่นะขาเตะ
แม่นบ่
ต่อต่อไป
ถูกต้อง
มันลายอยู่แม่นปัจจุบันนะมาแข่งลายวะ
เบอร์ครับถ่ายตลอดครับผม ดีนะครับถ้าเข้าห้องน้ำดีนะพี่โทรมา
ช่องนี้ช่องนี้กำลังดังกว่าช่องลุงพลอีกครับตอนนี้
อ๋อจนนี้ดังถึงช่องลุงพลใช่ไหมครับผม
ผม
มีครับผมนึกว่า
เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะ เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
นี่ครับบอกกันมวนสนุกสนาน
อ่ะพี่คุยต่อเลยครับ
แม่พี่คุยเลย
ฮะ
ยังก็ที่บอกยัง
ยังไงครับสู้ลุงรันไม่ได้ครับ
ลุงรันไม่ใช่ลุงรันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เนี่ยลุงนันลุงลุงนันลุงนันเนี่ยเนี่ย
ท่านลุงนันอยู่นี่
รู้หมดเลยเนี่ยลุงนันเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมามามา มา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 
เนี่ยลุงนัน
มามาเร็วมาเร็ว
เกี่ยวครับ
มามามา
ถ้าถามเรื่องเรื่องลุงพล
คิดดูเอาดิ
รู้หมดเลย
อร่อยมาก
ตรงนี้เขา
ตอบแล้ว
อยู่ไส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 ตอนนี้อยู่ไส
ตอนนี้อยู่ไส
อยู่ไส ประจำการที่ไหนตอนนี้
ตั้งแต่โคตั้งแต่โควิดมานี่รู้สึกว่าหน้าตาตอบ
ถามเรื่องประจำการที่ไหน
ตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่เมืองกาญครับผมอยู่เมืองกาญครับ
อ่าถึง
กาญจนบุรีครับผมเมืองพลอย
ถึงถึงตัวจะห่างกันแต่ใจเราก็ยังไม่ห่างกันนะครับ นี่
มีอะไรฝากถึงกรุงเทพบ้าง
อยู่ด่านมะขามเตี้ยครับฝากด้วยนะครับยูทูบเบอร์ครับผมอยู่ด่านมะขามเตี้ยครับผมใครสนใจบรรยากาศดีมากครับปลาเยอะ
พี่รันปิด
กินไปเยอะก็จะได้สมองดีๆครับ
อ่าฝาก ฝากช่องลิงลมสามารถพิรุณยิ้มด้วยนะครับ
ด่านมะขามเตี้ยครับผม
จะไหล
ด่านมะขามเตี้ย
เราไป
เบอร์กอนโดครับผมกอนโด
ไม่ฝาก
ยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ครับผม
ฝากช่องได้นะ ลิงลมสามารถพิรุณยิ้มใช่ไหม
ไม่ฝากครับฝากสามสงครามครับ Channel ครับผมฝากสามสงคราม Channel ครับ
วันนี้ตอนนี้ไปทำ YouTube อยู่ที่เมืองกาญครับ อยู่ที่
เพราะตอนนี้สามสงครามมาทำไร่ทำสวนครับตัวนี้
ไกลสุรภพ
พี่นี้
หมดแล้วหมดอนาคตหมดแล้วครับ หมดอนาคตแล้วครับผมมาหากินผักมาหา
พี่มอส อ๋อนี่วะ อ๋อ ฝากซ่องเลยไหม เนี่ยฝากติดตาม ฝากติดตามช่องนะ
นี่นี่เวลาเวลากดเขาเวลาเห็นเห็นสี่ เขามาใน YouTube เปิบเขินมั่งเทิงเลยที่เป็นแวนๆเนี่ยกดเลยพิมพ์มอสทะเล มาเบิดมาเบิดเลยอยากเบิ่งไผ
มอสทะเล Channel
จ้ะ
มีเบิดเลย
หาวิดีโอบ่พอ
สวัสดีค่ะ
หาวิดีโอบ่พอ
บ้านลุงชาลี
มาตรงนี้
นะคะ
ที่นี่ลงลงอะไร
ล่าสุดหนูลงของลุงชาลีพฤหัสเล็ก เดี๋ยวจะไปสัมผัสเอ่อลุงลุงเขาหนักมวยเกา เบาเล่าเบาอีสาน
ลุงไป
ลุงพล
ลุงพล ไปสัมผัสลุงพลตัวเราบอกอีสานเนาะ
มันกำลังดังเลย
ลงไปเกาะติดเราจักหน่อย
ตอนแรกตอนแรกว่าจะพากันเดินทางไปมุกดาหาร
ไม่ไปครับ
งุดงิดมันนี่ว่าได้ไปก็เลยแก่เขียดซะ
เออ ว่าจะไปมุก
มันเถอะมันเถอะ
มันหกมันหก
ปั๊บปูมาเขาจะมาเมื่อไหร่ปูมา ปั๊บ
น่าจะ
ปูมาบอกเองปูมามาเมื่อไหร่
เดือนเดือนกรกฎา
ฮะ
เดือนกรกฎา
กระดึกกระดามีเหรอ กอะไรนะกระดึกกระดามีเหรอ
กรกฎา
กระดักกระดักก็มีเหรอ
บอกว่ากระดักกระดา
ไม่มีกระดัก
เอ้ยอยู่ปอไหนแล้วเนี่ย
เอาพี่ก๊อฟเดือนอะไรลูก
กรกฎา
กออะไรนะ ฮะ
เดือนกรกฎาแน่นอน
ไอ้ปั๊บกออะไร
ปอสี่
เดือนอะไร
ปอสี่
ไม่เองเดือนอะไรเมื่อกี้นี่
กรกฎา
ยังดักอยู่อะไรมันดักเหรอ ไหนเขาอ่านดัก
กรกฎา
กอละป่ะ
กรกฎา
ฮะ
มอนกับวอล
กรกฎา
แต่ว่ากรกฎาคม
กรกฎา
ฮะ
กรกฎา
นี่ถามพี่มอดมันเดือนอะไรกอกออะไร
เดือนกรก
ฮะ
ฎาคม
กรัก
ใช่กรกฎาคมเปิดกรกฎาคม กรกฎาคมเอา
ย่านไม่เยี่ยม
ยุงกัด
ย่านไม่เยี่ยมเขาเนี่ยกินหมูกระทะกับเขาคนนั้น หมูมันหน่อย
ยุงกัดตีตีรังตบยุงเลยนะ โอ้โห ทำไมตีมาถือกลางเลยอ่ะ ตีมาถือฟังมันปิดแล้วปิดกลางแล้วปิด
นี่วะ
คือไม่น้อยนะ
ถูกป่ะ
ไปแล้วมันไป
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปตีทีแรกนะ
ว่ามันบินมองเลยไหม
บ่บ่มันเขา
ตบสักตบสักหวานปั๊บบินมองเลยไปแล้ว ตีมาถือมันก็ระบัง
บอลหมูกระทะพุ่งมากวะ
โอ้โห
เอาบ่ให้ตบให้เลยบัดนี้
อันนี้มันเห็นอันนี้อันนี้มันเห็นอันนี้มันเห็น
โอ้ยตบให้วัน
ทั้งหลังทั้งหลังบ่เห็นทั้งหลังบ่เห็น
เออตัวนั้น ฮะตัวนั้น
บ่เห็นไม่เกี่ยว
เลย
คุณนายบอกว่าเราตกละ
ทั้งทั้งหลังมันบ่เห็น
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับใหม่ เดี๋ยวพูดตามพี่
สวัสดีครับเราพูดตามพี่มอส
พูดตามพี่มอสได้เอ้ยไม่เกี่ยว
พูดเลย
สวัสดีครับ
เราพูดเพราะเพราะ
เออ
สวัสดีครับ
ใกล้ๆให้มันให้เขาสงสารหน่อย
ผมลิงลม
สามารถ
มาพูด
รุ่นยิ้ม
ให้เขาสงสารหน่อย
พยัคฆ์รุนยิ้มครับ
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆครูทิ้งหน่อย
ให้เขาสงสารหน่อย
อ่าสวัสดีครับ
ช่วงนี้ไม่มีรายการเออ
ผมลิงลมสามารถพยัคฆ์รุนยิ้มครับ
ช่วงนี้ผมไม่มีรายการต่อยเลยครับ
ช่วงนี้ผมไม่มีรายการต่อยเลยครับ
ผมกำลังทำธุรกิจใหม่ครับ
ผมกำลังทำธุรกิจใหม่ครับ
อ่าฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคน
ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคน
ช่วยกดไลค์
ช่วยกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
แล้วก็กดติดตาม YouTube ของผมด้วยนะครับ
แล้วก็กดติดตาม YouTube ของผมด้วยนะครับ
ชื่อช่อง
ลิงลมสามารถพยัคฆ์รุนยิ้มครับ
แค่กดติดตามเฉยๆ พี่ๆไม่เสียตังค์เลยแค่กดติดตามให้หนูได้มีรายได้
แค่กดติดตามเฉยๆครับให้หนูมีรายได้ครับไม่เสีย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วยอดเท่าไหร่แล้ว
เก้าร้อยสิบเก้า
เก้าร้อยสิบเก้า
ขาดอีกเท่าไหร่
เก้าร้อยสิบเก้า
ขาดอีกแปดสิบเอ็ด
ขอบคุณครับก่อน
เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคิดนาที